สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับครูปรียารัฐบุญรักษ์นะคะ ในวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องบุคคลสำคัญในสมัยอยุธยา สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะนักเรียน สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งพระเจ้าอู่ทอง ทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี เมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม และทรงปกครองกรุงศรีอยุธยาระหว่าง พุทธศักราช หนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ค่ะ ค่ะพระรามาธิบดีที่หนึ่งนะคะ ทรง สถาปนากรุงศรีอยุธยา รวมทั้งทรงวางระเบียบแบบแผนการปกครองบ้านเมือง โดยแบ่งการปกครองออกเป็นสี่ฝ่ายก็คือจตุทดมนะคะ ก็มีกรมเวียงกรมวังกรมคลังและก็กรมนานะคะ การที่สองคือทรงประกาศใช้กฎหมายการปกครองบ้านเมืองนะคะ ประการที่สามทรงขยายอำนาจไปยัง อาณาจักรสุโขทัย ซึ่งทำให้กรุงศรีอยุธยามีความมั่งคั่งเข้มแข็งมากขึ้นนั่นเองนะคะ การที่สี่ทรงสร้างพระราชวังและวัดหลายแห่ง เช่นวัดพุทธไทยสวรรค์เป็นต้น การที่ห้าทรงนำพระราชพิธีและแบบแผน ธรรมเนียมจาก ต่างๆจากที่ต่างๆนะคะมาปรับใช้ในพระราชสำนักอยุธยา เช่นธรรมเนียมเขมรเป็นต้นค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอกันต่อเลยนะคะ
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาเรียนวิชาประวัติศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า หน่วยการเรียนรู้ที่สาม อาณาจักรอยุธยา เรื่อง สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง พระเจ้าอู่ทอง สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งสมเด็จพระเจ้าอู่ทอง ทรงเป็นปฐมกษัตริย์ของกรุงศรีอยุธยา เสด็จพระราชสมภพ เมื่อปี พศ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ทรงสถาปนาอยุธยาเป็นราชธานี เมื่อปี พศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ปีขาน โทศก ณ วันศุกร์ เดือนห้า เวลาสามนาฬิกาห้าบาท ได้รับถวายพระนามว่า สมเด็จพระรามาธิบดีศรีสุนทรบรมบพิตร พระเจ้าอยู่หัว กรุงเทพมหานครบวรทวารวดีศรีอยุธยา ทรงครองราชย์ระหว่างปี พศ หนึ่งพันแป ร้อยเก้าสิบสาม ลบหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง สมเด็จพระเจ้าอู่ทองทรงตั้งกรุงศรีอยุธยา ณ ชัยภูมิที่เอื้ออำนวยทั้งในด้านความมั่นคงปลอดภัยจากข้าศึกและความอยู่ดีกินดีของชาวอยุธยา คือตั้งอยู่บนดินดอนสามเหลี่ยมที่มีแม่น้ำล้อมรอบ ตัวเมืองมีลักษณะเป็นเกาะ สะดวกในการป้องกันตัวเมืองจากผู้เข้ามารุกราน และพื้นที่เหมาะแก่การเกษตรกรรม เป็นศูนย์กลางทางการค้าและการคมนาคม อันเนื่องจากมีแม่น้ำสามสายคือ แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำป่าสัก และแม่น้ำลพบุรี ไหลมาบรรจบกัน ควบคุมเส้นทางคมนาคมทางน้ำของบรรดาบ้านเมืองที่อยู่เหนือขึ้นไปที่จะออกสู่ทะเล สมเด็จพระเจ้าอู่ทองทรงนำลักษณะการปกครองทั้งของไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งของกรุงสุโขทัย และของขอม มาประยุกต์ใช้กับกรุงศรีอยุธยา ได้จัดการปกครองบรรดาหัวเมืองต่างในราชอาณาจักรออกเป็น หัวเมืองชั้นใน หัวเมืองชั้นนอก และหัวเมืองประเทศราช ทรงโปรดเกล้าให้สมเด็จพระราเมศวร พระราชโอรสไปครองเมืองลพบุรี และขุนหลวงพังมั่ว ผู้เป็นพี่พระมเหสี ไปครองเมืองสุพรรณบุรี ในด้านการแผ่ขยายพระราชอาณาเขต ในปี พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ได้ทรงโปรดเกล้าให้ยกทัพไปตีนครธม ราชธานีของขอม ได้สำเร็จนับเป็นการทำสงครามครั้งแรกของกรุงศรีอยุธยา ต่อมาในปี พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ได้ทรงโปรดเกล้าให้ยกทัพไปยึดเมืองชัยนาท ซึ่งเป็นเมืองหน้าด่านของอาณาจักรสุโขทัย เป็นผลให้พระเจ้าลิไทยได้ส่งราชทูตมาขอเป็นไมตรีกับกรุงศรีอยุธยา และขอเมืองชัยนาทคืน นอกจากขอไม่สุโขทัยแล้ว พระองค์ได้ทรงสร้างสัมพันธไมตรีกับชาวต่างชาติ เพื่อประโยชน์ทางการค้าและการเมือง โดยได้ทรงแต่งราชทูตไปเจริญทางพระราชไมตรีตีและการค้ากับจีน อินเดีย เปอร์เซีย ลังกา ชวามาลายู และยวน พระราชกรณียกิจการสงครามกับเขมรในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งพระองค์ทรงเจริญสัมพันธไมตรีกับแว่นแคว้นต่างๆมากมาย แม้กระทั่งขอมซึ่งก็เป็นมาด้วยดีจนกระทั่งกษัตริย์ริขอมสวรรคต พระราชโอรสนาม พระบรมลำพงทรงขึ้นครองราชย์ซึ่งพระบรมลำพงก็แปรพักไม่เป็นไมตรีดังแต่ก่อน สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งจึงให้สมเด็จพระราเมศวรยกทัพไปตีกัมพูชา และให้สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งขุนหลวงพังมั่ว จึงสามารถตีเมืองนครธมแตกได้ พระบรมลำพงสวรรคตในครั้งนี้ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งจึงแต่งตั้งปาสัตตะพระราชโอรสของพระบรมลำพงเป็นกษัตริย์ขอม ทรงตรากฎหมายสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งทรงประกาศใช้กฎหมายถึงสิบฉบับในรัชสมัยของพระองค์ ได้แก่ พระราชบัญญัติลักษณะพยาน พระราชบัญญัติลักษณะอาญาหลวง พระราชบัญญัติลักษณะรับฟ้อง พระราชบัญญัติลักษณะลักพา พระราชบัญญัติลักษณะอาญาราช พระราชบัญญัติลักโจร พระราชบัญญัติเบ็ดเสร็จว่าด้วยที่ดิน พระราชบัญญัติลักษณะผัวเมีย พระราชบัญญัติลักษณะโจรว่าด้วยโจร การศาสนาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างวัดต่าง เช่น วัดพุทธ สร้างปี พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก วัดป่าแก้ว สร้างปี พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย และวัดพระราม สร้างปี พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง สมเด็จพระเจ้าอู่ทองครองราชย์ได้ สิบเก้า ปี เสด็จสวรรคต เมื่อปี พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง พระชนมายุได้ ห้าสิบห้า พรรษา
ค่ะขอบคุณแหล่งที่มาของวิดีโอนะคะ วันนี้มีพลังงานให้นักเรียน จะทำแผนภูมิต่อไปนี้ให้ถูกต้อง นักเรียนทำลงในสมุดวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ลงวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แผนภูมิของพระรามาธิบดีที่หนึ่งนะคะ พระเจ้าอู่ทองในด้านพระราชกรณียกิจ ด้านกฎหมายและศาสนานะคะ นักเรียนจากในคลิปนักเรียนจะหาคำตอบได้จากนั่นนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ